เจ้าได้มารองรับส่วนกุศลของทั้งไทย หมายว่าทรมานมันในอบายจงพ้นโทษบุญพระส่วนนี้ให้พากันสู่สวรรค์ เรื่องวิญญาณ ทั้งหกดวงนี้ คุณแม่จำปีสมังคุณแม่จำปีมีศีลวาตวีสมังพ่อที่มีศีลพันตำรวจโทไพบูลย์สมังคุณแม่ที่คันเดียวที่สมนี้ หากตกจูของลูกแต่พ้นจากทุกข์แม่เด้อพอเด้อ ขอสุขยิ่งขึ้นไปสู่สวรรค์ละ เป็นพลังผลพ่อบุญกับจิตน้ำ สุปสมมาตแม่งตั้งเจ้าพามาได้จัด กิเลสเดกิเลสตั้งแต่กินตอนพวกเจ้านั้นอยู่เป็นคน ลูกหลานเจ้าพี่น้องเจ้านั้นใส่ไฟเองเบิ่งกันจัง มวย ตั้งแต่ข้าว่าท่านมวยอันการงานว่าขาดต่อ มากันว่าเดียน้อง มากันว่าเดียน้องเคยกินข้าวหวาน เคยกินปลาหวานตางแต่ข้าวกี่เราก็หลังนี่น้อง กินมามาเลยจุดตั้งมั่งในนางในสงสาร บ่มีวันได้เมื่อพบหรือวันตายสลายลาง เรื่องวิญญาณของพวกเจ้านั้นแม่นไปข้างอยู่ทั้งใดก็ตามสร้างมาไว้ลูกหลานมาบ่ได้ฝากเอาลูกหลานเจ้าพี่น้องเจ้าก็บ่ทีคือว่าในมือนี้เป็นมือของวันชัย แนวใดๆก็เตรียมทานผ่านไปจนหมดจนมี ผลสินทานที่ทำแล้วอานิสงส์จงเป็นอย่างที่ขอว่างมอบให้โอ้พ่อบ่ไหว จังว่ามาเรามาผ่อน เรื่องวิญญาณ คุณแม่จำปีสมมาแม่จำปีมีสิ่งนี้นะ ก็จะวิสมมาคุณพ่อที่สมมาพันตำรวจโทไพบูลย์สมมา แม่ที่ขันธิลามีสิ่งนี้จังว่ามาดอกมาอ่อนมาหอดดอนเจ้าอย่าโต มาหอดน้ำพวกเจ้านั้นอย่าแว มาหอดดอนปาก มาหอดน้ำป่าแต่ละแวละลูกโตน้อง อย่าข้าเศร้าละว่างเกยมินอาจพนาดงข้าจะลงหนทาง